ยังอยู่ บางทีกะเงินงัวคือสิบ่ได้ดอก
น้องปลา
สิได้ลงมา
อยู่ อายุฉันน้องมื้อนั้นเฮ็ดว่ามีสี่ห่อผู้มื้อนะ ยัดจนบ่อยากลงบ่น้องปลา
งัดเกือบบ่ลง
อึบอึบ
จอ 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 อะจอเอ้ย พูดเดี๋ยวภาษา
เต็มเลย สบายดี สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านน้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะ มานั่งโอ้ลมกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องปลาแล้วก็มาจะได้มาเผาตะกร้าเนาะน้องเนาะ
โดย
เผาตะกร้าพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ย่านอันนกหนู แล้วก็เป็ดไก่ขึ้นมากินข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหว่านข้าวใหม่เนาะ มันมีมิดข้าวอยู่เด้ ทั้งจะได้ไถนาน้องมื้อใดสิหว่าน
มื้ออื่น
โอ้ มื้ออื่นสิหว่าน
โดย
แต่ละเทื่อนี่เพิ่นหว่านหลายบ่
กะหว่านเทื่อละน้อย เช้าฝนตกแฮง หว่านเทื่อละสองสามตา
โอ้ หว่านเทื่อละสองสามตา
โดย
แต่ละเดือน เอ้ย แต่ละปีนี่เฮ็ดนานี่จักเดือนน้องแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็แล้ว ดำจักคนนะ
สองคน
ดำสองคนกับน้าบ่าวหั้นได๋
โดย
โอ้ เพราะว่านี่น้าไผนะหากะมาเนาะ ทีนี้ก็คือสิมีเพิ่มอีก พอดีเป็นสามคน น้องปลานี่เก่งเด้ เฮ็ดนาสองคนกับน้าบ่าวก็แล้วเนาะ ได้ภายใน 1 เดือน
โดย
นานี่ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะ เพราะว่าสองคนพี่น้องพอแล้ว จะได้แนวไถลงไถลงนาแล้วมีเงินมีหยังลงเรียบร้อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ บางทีกะเงินงัวคือสิบ่ได้ดอก งัวสิได้ลงนานี่แหละ
คือน้องลูกปลาแล้วก็ยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางน้าบ่าวก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาก็เราก็มีลูกน้อยแน่เนาะ โอ้ แต่ละปีได้สะน้องเพิ่นหา ทางน้าบ่าวเพิ่นไปหาเงินมาลงนาบ่หรือแนวใด
ไปหา แบบตัด ยามตัดอ้อยก็หาตัดอ้อยโฮมไว้
แต่ละ พอฮู้บ่ว่าแต่ละปีเบิดเท่าใด จักล้าน
หมดหลายแหละ
โอ้ หลายล้านเนาะ
โดย
เพราะว่าลงไฮ่ลงนานี่พี่น้องเอ้ย น้ำมันก็บ่แม่นน้อยเนาะน้องเนาะ บางเทื่อก็รถเป็นหั้นเป็นนี่พี่น้องเอ้ย คือว่าหลายอย่างอยู่ ปุ๋ยใส่ข้าวใส่น้ำเนาะ รถบางเทื่อก็เพไวอีหยังไวแน่ก็มี บีตรงบีแตก หรือว่าเปลี่ยนธงเปลี่ยนไถ เป็นนั่นเป็นนี่หลายอย่างพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าทางสาวแววนี่ก็จังว่าอยู่ หาเงินลงไฮ่ลงนาอยู่ ปัจจุบันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวแววเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป หาเงินลงไฮ่ลงนาพี่น้องเอ้ย ทางน้องปลาเด้ งัวน่ะย่านบ่ได้บ่เนาะ
ย้านบ่ได้ย้านได้นาย้านได้ตรงนาก่อน
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องปลาถึงงัวก็อยากได้เนาะลงนาก็บ่มีเงินลงพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่ใช้เงินก็เป็นไปบ่ได้เรื่องลงไร่ลงนานี่ก็ได้ แต่ละปีนี่คือน้องก็ได้ไปหาเงินหาคำมาเก็บโฮมไว้บ่
ก็มีก็เก็บโฮมอยู่แต่มันก็บ่ได้หลายเด้
หนึ่งมาเนาะทางบ้านในบ้านในเมืองเฮานี่จักสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งมา ทำตัดอ้อยก็บ่ได้หลายเนาะน้องเนาะ
ตัดอ้อยเขายอมตัดแต่ตอนเช้าตอนแรกค่อยบ่ได้เลย <laughs> นอกกับที
โอ้มันแดดแฮงกะเต็กแล้วมันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ย
สเตียงตัดอ้อยนี่ไว้
โอ้ยเราคนแอวสันจังว่าอยู่
<laughs> ตัดโปโปโปก่อนละสิหาล่ำไปโลด
น้องเตี้ยนี่ เฮาเพื่อสิก้มเนาะแล้วผัดตัดตุ้ยปุ้ยเลย คือว่าตัดอ้อยนี่เพิ่นไล่อยู่ได้เนาะ
มัดบางทีก็มัดห้ามัดเท่าไหร่บ่จักปานใด
มัดละพันบ่หรือว่ามัด2,000เดี๋ยวนี้
มัดละพัน ที่ก็มัดจะห้า400 300
100,000 กีบ100มัดถ้าว่ามัดละพันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนนี่สาวแววเคยตัดสามมัด 1,100ตะกี้ แต่ก่อนนะสาวแววเคยตัดอ้อยคือการเข้าใจความรู้สึกพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าใจ
อืม
ตัดอ้อยสามมัด2,000หรือสามมัด1,100นี่แหละบางเทื่อเพิ่นก็มัด500พี่น้องเอ้ย500กีบเนาะสองมัดจึงเป็น1,000เนาะ200มัดจึงแสนเพิ่มจังแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้100 200มัดบ่แม่นของง่ายๆเนาะ คือปัจจุบันนี้เงิน100,000ผัด ซื้อหยังเล็กน้อยก็เบิดเนาะน้องเนาะ
ได้ของอย่างเดียวไปเราได้
มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยสิเว้าสุดดอกเนาะข่อยเข้าไปริมาดเนาะอยู่ซีนู่นแหละ ไปซื้อยาสีฟันเนาะมื้อนั้นเขาเพิ่นบ่ได้ติดไปราคาเนาะแบบบางอย่างเพิ่นก็บ่ได้ติดนะพี่น้อง โอ้ว่าซื้อยาสีฟันก่อนว่าจับมา ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแพงขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นติดให้รถ110,000เฮ้อว่า ตกใจว่าเลยพี่น้องอ๋อแพงปานนั้นบ่ว่าบ่เคยใช้จักเทื่อได้นี่ว่าครั้งแรกในชีวิตที่ว่าใช้ยาสีฟันแพงว่าเนาะ น้องปลาเคยบ่เขาไปรีมาดดงเห็นนะ
เทื่อเดียวนะ
เขาไปเทื่อเดียว
นะ
เนี่ยบางอย่างเพิ่นก็บ่ทันได้เขียนใส่เนาะ แบบเครื่องใส่หั้นนะพี่น้องเนาะ พอได้ไปติดมาแสนไปแบบตื่นยุบเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเงินในกระเป๋าผัดใครเนี่ยแต่ว่าจุบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คำว่าจุบนี่โอ้ยไปส่งคืนเพิ่นเลยเนาะ โอ้ว่าที่แหละพี่น้องเอ้ยเงินคำนี่หายากจุมื้อนี้กะแต่ว่าการใช้จ่ายมันแพงเครื่องของใช้เฮาพี่น้องเอ้ย น้ำมันอีหยังก็ขึ้นเนาะปีนี้เนาะน้อง
นะ
ปุ๋ยใส่ให้ใส่หน้าอีก หน้าน้องนี่ใส่ปุ๋ยจักสอบแต่ละปี
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย โอ้ยถือว่าดีแล้วแต่ว่ามันก็ยังได้ข่าวลายอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็เขียวงามค่ะอยู่บ่เนาะ
งาม
โอ้ดีแล้วพอต้องใส่เด้อถ้าว่าเฮาใส่แล้วมันสิหยาบพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวตะกี้ พอปู่แม่ปู่เฮาเนาะพี่น้องเว้าข้าวโบราณเพิ่นตะกี้เพิ่นใส่แบบขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องว่าขออนุญาตนำใส่ขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ไปหรือว่าบางคนเขาก็บ่ได้ใส่หยังเลยนะพี่น้องเนาะแต่ว่างามเขียว แต่พอเดี๋ยวนี้เฮ้ย โอ้บ่เป็นหยังนั่งนี่แหละจังได้อยู่โฮม <laughs> มันจังเย็นเด้ โอ้เพิ่นเอิ้นยันว่าบ่พาไปนั่งพุ่นพุ่นนะเพิ่นมาไถหุ่นหน้าบ่น้องปลา
น้องมาใหญ่งัว
โอ้ใหญ่งัว ดอนลายเท่าแถวนี้เนาะดอนวิกเนาะ
ป่าวิชุดเล็งเลย
โอ้น้องเคยไปหาเฮ็ดวิกบ่ เคยกินบ่ทางนี้ เฮ็ดขมๆเลย
เดี๋ยวคำพูดเป็นวาย
แม่น
โอ้ยเอ้ยแบบนั้นมันก็เคยแหละ
ยันว่าเนาะยันว่าทางนี้บ่ได้กินยันมันขมยันว่าเบื่อนะ
นี่ค่ะผู้มัก
โอ้ละมักเลย <laughs> พอใหญ่นะ โอ้แซ่บได้เนาะผู้เฒ่าเพิ่นมักมากินเลย
ลูกเพิ่นนี่บ่มัก
เฮ็ดหวายทั้งน้องปลาทั้งนี้เฮ็ดพ่อออกหลายบ่
หลายเลย
เพราะว่าเฮ็ดพ่อเริ่มออกแล้วพี่น้องเนาะเฮ็ดพ่อเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดคามีวัดเนาะเฮ็ดขมะ
มีเบิดครบชนิดเพื่อเฮ็ด
ตัวลายใช่โอ้บ่แม่นรถละเนาะ สิมากินเขานั่งพากันนั่งกินจุ่มอยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้าตะกร้าเห็นทั้งน้องเตี้ยเพิ่น
คำแม่ว่าคำได้ไปบ้านเวียงนี่ยัน จะได้กินมักแงว
โอ้หมังเงี้ยวยังพุ่นยังมีอยู่บ่
ยามนี้แล้วมักแงว
หลายบ่ทางนั้น โอ้
มักแงวมักไฟ
ถ้าน้องไปน้องเอามาให้เอื้อยกินน้ำอีเด้อ อย่าลืมนะอย่าเพิ่งให้คนอื่นเบิดได้
เพื่อนได้ไปนะ
นี่ให้พูดนี่พูดสาแววไว้เลยเนาะ
โอ้ยเอ้ยไปใจสิกินหมดชอบสามกระสอบก็ยังได้เป็นโหลดผู้
โอ้หลายปานนั้นพุ่นบ่น้องนี่
แม่น
โอ้คือน้องก็ได้ติดต่อทางคนบ้านเวียงอยู่บ่
ติดต่อแล้วเนาะบ้านป่า
โอ้ยันว่าบ่ทันได้ติดต่อเนาะเพิ่นมาหลายอยู่ติ
หลาย ต้นป่าค่ะนี่สี่ห้าต้น
โอ้แบบเป็นมีเจ้าของเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยคือผู้ใดมีหลายต้นก็เพิ่นเอาไปขายเนาะถือว่าได้คนมักกินอยู่พี่น้องมักเงี้ยวมักแดงๆเนาะ
มักแงวมักไฟ
แม่นซั่วกินโอ้ยแซ่บคือหยัง
รุ่นแบบต้นมันนี่รุ่นแบบแนมเห็นจิวิวพู้นแหละ
อ๋อสูงปานนั้นบ่น้องนี่
สูง
ต้นข้อไม่นับได้เนาะนี่
ต้นคอยังต่ำ
ต้นข้อพี่น้องเอ้ยเนาะกา ยังบ่ทันได้เป็นนวลที่ว่าสิมากินมะข้อน้ำนี่ได้วะ เป็นต้นข้อใหญ่นึงเนาะ มีแข้งได้แต่เก่า
มี
มีแข้งอย่าแซ่บพี่น้องแต่ว่าข่อยเคยกินเทื่อนึงเนาะปลา ลิ้นข่อยโพงปากข่อยหมาดเบิดทิศนึงยังกินข้าวบ่ได้แม่น
เผ็ด
มันเฮ็ดคือมันบ่เผ็ดนี่เนาะข่อยก็ใส่คำเขาใหญ่ๆแล้วตัวหนึงเลยม่วมมาบัดเดียวโลด
นะเอื้อยเจ้าคือบ่ฮักน้ำเจ้าคือบ่เอาอันตัวมันเผ็ดๆออกก่อน
เอาบ่ได้เอื้อบ่ได้ฮู้ได้นี่
อันตัวแดงๆอะเด้
มันอยู่หลังหรืออยู่ก้น
อยู่วางคือข้างหัวมัน
โอ้บ่ได้ฮู้ได้นี่เนาะมีแต่ว่าแช่น้ำเหิงเติมแล้วเอากินเลยว่ะ มันเฮ็ดโดดอ้อ
<laughs>
เขา จากน้ำถอกจากว้าวคือเก่าก็ยังบ่วายเพชร น้องปลาเคยบ่น้องปลา
ข้อยคือบ่แต่ดึกค่อยหลับเลยเขาจะบ่กินทำไมแข็ง
<laughs> ข่อยก็ยังบ่หลาบเนาะข่อยพอดีบ่กินประมาณเดือนหนึงพี่น้องเนาะพอได้มาแล้วก็บ่กินได้ย่านเด้เพิ่นเจ็บเนาะ เพิ่นยังเจ็บอยู่อะเวลาเพิ่นกินอีกวันนี้เพิ่นก็ ไปคั่วเอาบัดนี้ แมงแคงข้อนะพี่น้องแมงแคงตัวเปๆขาวๆใหญ่ๆนะโอ้ยว่าซั่นเผ็ดแฮงเลยเนาะ เฮ็ดลิ้นจนสีส้มเลย เฮ็ดกว่า
ขนาดมือเฮาก็ยังสม
แม่นคำมาถึงน้ำนี่เหี่ยวได้มือนี่ลอกเฮ้ยพิษเนาะพี่น้องซ้ำอยู่ว่าพิษนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือมีแข้งจิกได้มีบ่แถวนี้น้องตะกี้แต่เก่า
มี
แต่เก่ามีแข้งจิกนี่มันบ่เผ็ดเนาะน้องเนาะแซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ย
แต่ข้อยบ่กิน
เอาคือบ่กินน้อง
ขยะข้อยหลาบ ข้อยหลาบกินมันแข็งไม่คอเนาะ
มันเป็นได้โอ้อันมันเผ็ด้นะ
โอ แม่นเลย
มีแข้งจิกบ่เผ็ดปานใดเฮาขัวนี่แฮงแซ่บแฮงมันป่นกินกับดอกกระเจียวเนาะพี่น้องว่าเรื่อง ให้เรื่องนามานี่ ยามอันแบบนี้มีของป่าของดงหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องปลาเคยบ่เข้าป่าเห็นหมากดินดอกดินดำน้อยกิน
หมากข้อยรู้จักแต่หมากเล็บแมว
โอ้มีแต่หมากละเมียทางนี้ฮู้จักมันเป็นกกใหญ่ๆดอกแล้วมันก็เป็นหมากแหลมๆแล้วก็กัด
หมากขี้หูด
ฮะ
ฮะหมากหวด
เอ
หมากสีหมากต้นสีใหญ่มันเป็นหมากสีดำๆยาว
อ แม่นหมากหวดก็มีอันนั้นเนาะหมากดินดำก็มี
แต่หมากดินดำนี่ข้อยบ่เคยเห็น
<laughs>
<laughs> จักสภาพเป็นอะไรเลย
บางเทื่อก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องบางบ้านแต่ว่าหมากหวดน่ะเอิ้นคือกันเนาะกินปากแหล่ปากดำมันบ่น้อง
แม่นล่ะ
เต็มกกเลยเหรอโอ้ยามเป็นสุกๆซะเนาะเด็กน้อยมากินเด้พี่น้องตะกี้
ข้อยขึ้นไปนั่งกินอยู่ต้นมะลอน
ก็แซ่บเลยเนาะ
แซ่บ
หวานๆเคยมุกบ่ในหมากหวดกิน
ค่ะ
เคยอีกจะบ่ได้เมาบ่
หอม บ่
เออใครอยู่ซั่นเนาะบางคนนี่เมาเด้พี่น้องเอ้ย ใช้ได้เสียงรถเรามาบ่
บ่แม่นนะอยู่ไปโรงเรียนไป
โอ้อย่าเนาะคุณหากับเริ่มมาโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าไปแฮงยาวถ้า ทางอันสาวเตี้ยเพิ่นไปซื้อเฟอน้องเอาหยังก็ร่อนเนาะ
ร่อน
สาวแววก็ร่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ทั้งน้องเตี้ย
เขาเป็นหมักร่อนเด้จ้ะ หมักกะล่อน
เมลอนเด้น้อง
เมลอน
เต้นเพลงเมลอนเป็นบ่
บ่
เมลอนล่อนเลยเด้
เมลอนอีเมลอนละล่อนเลยเลย
แม่นเพลงนั่นแหละโอ้ยโคตรฮิตเลยเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นมาแต่โรงเรียนอันนี้
ไปโรงเรียน
เพิ่นเซ็งบ่น้องอันนี้ โอ้โต เนาะ ว่านักเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเบิ่งสิปิ้นกล้องให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเซลๆอยู่ยามลงโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ป้าที่โทเสือขาวสะแลอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้
มีแต่ ผู้ ทางหลังค่ะลูกอาจารย์ได้เลย
โอ้ลูกอาจารย์ใครยืดรอกพ่อแม่เป็นอาจารย์เนาะที่เรียนคือสิเก่ง
แม่น เอื้อยก็เป็นอาจารย์ แต่เรื่องดื้อ้นี่ระ
โอ ระดับหนึ่ง
ดับหนึ่งของบ้านโลด
ปอที่โทเรื่องดื้อก็ดื้อวันนี้เรียนเก่งใครยืดเนาะน้อง
นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเมืองทางบ้านเฮาผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ เริ่มลงไร่ลงนา หว่านกล้าหว่านมุ้งบัดนี้ท้องฟ้าก็งามงามเลย ไถนาแล้วเอ้าเสียงเขียดก็ฮ้องบัดนี้
มันขึ้นจักสิว่าหยังข้อยตื่นแต่9 โมง
ป้าที่โทตื่นมายัง
ฮอด 3 โมงเช้า ฮะ
ตื่นมายัง9 โมงนั่น
ข้อยนอนแต่5 โมง
5 โมงแลงนะ
แม่น
ป้าตัวหา
9 โมงแล้วข้อยตื่น
เบิ่งไล่เบิ่งอยู่มือนะห้าหกเจ็ดแปดเก้านอนไป4 ชั่วโมงแล้วตื่นมาใหม่
ตื่นมาฮอด3 โมงเช้า
ป้าที่โทนอนต่อบ่บัดนี้
นอนต่อ
นอนต่ออีกจักโมงตื่นบัดนี้
5 โมงเช้าตื่น
โอ้นอนอีก2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอเคแล้วสัน5 โมงเช้านี่ยังเช้าอยู่ แต่ว่ายามลงไร่ลงนานี่แจ้งไว้เนาะน้องเนาะ
แม่นตื่นมาสโลสเลเอาเงินให้แม่เฒ่าซื้อปลาปล่อย
<laughs> โธ่ เจ้าเลอบ่หรือว่าตั้งให้แล้วซื้อปลาปล่อยเลยจะว่าเลอเวลาเฮานอนหลายเด้
บ่ได้เลยตั้งให้เลาซื้อปลาปล่อยไปที่21ถุง
เออ พอดีเบิดเท่าใด21ถุง
200,000 ปลายไหม
ปล่อยน้องได้นะ
น้องนี่เด้
น้องนี่นะ
แม่น
โอ้เพราะว่าสาวเวียนี่เคยได้นอนหลายเลย เลอน้องเอ้ย คือหัวบันไดมีคืออันหัวบันไดเฮือนน้องเด้ เลอได้แบบว่าท่านได้ใกล้หัวบันไดก็ขึ้นก่อนเลยได้ซาวใส่ไวไวอยู่ <laughs> ขึ้นมาแล้วเอาหัวบันไดขึ้นแล้วมันจะไปส่งเกิดว่าซั่นก็แม่นตกเฮือนได้มึงแน่ แล้วก็เลออีก
แล้วก็สิว่าเลยสเตียทางคืน
เออพังขี้ตานอนพี่น้องเอ้ย
ข้อยละตื่นมาเก็บแมงเม่า
โอ
เข้าไป้ละสเตียปากบ้าๆบ้าๆอยู่ผู้เดียว
<laughs>
หลายเอาจนว่าจะฮอด3 โมงเช้าแต่ 9 โมง
อื ม
ปากผู้เดียวข้อยก็บ่ปลุกข้อยก็
คือบ่ปลุกแล้ว
<laughs> นอนขวางเฮือน
เออตัว
ปากบาบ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 จักว่าบ่ยังเป็นพิชังสอดกับห้องห้องให้กับผีหลอกนี่ต่อ
ฮ่าตัวสิได้เราสอนอาการแล้วบอกออกมาอยู่พี่น้องจื้อได้บ่แล้วบอกหยังแน่
สามปีหุบผัดมาโลด
เออแล้วว่าเรื่องผีนะบ่
โอ้เรื่องผีก็บ่อยากเล่าให้ดีห้องถึงนี้ยามเราเอาห้องคืนนี้ให้กับผีหลอกอย่าซะเว้ย
ป้าที่โทษเนาะจะปลุกเอาแล้วได้เนาะอย่าเลอไปเลยได้พี่น้องเอ้ยมีได้เนาะ ปลุกเอากันเด้อเทื่อน่ะ
สองคืนแล้วเราปากบ้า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 
โอ้ ดีเนาะเราบ่จังได๋ เลอหัวเลอไหไปเนาะ
ตอนเราไปเฮ็ดเวียกกับเอื้อยมวยเนี่ยเราเห็นสเตีย
โอ้เราเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงเรียน
ไป อันน่ะ7 มื้อ สงกรานต์มาเลยบ่ไปเลย
โอ้
ນັ້ນລະອັນນັ້ນເດ້ ລາວສະເຫຼີດຕານອນ.
ໂອ້ ໜຶ່ງມາແລ້ວ
ເອື້ອຍໝວຍລະໄດ້ຍິນລາວວ່າ ອັນນ່າ ໝວຍ ໝວຍ ໄປເມືອບຸນ ເມືອບຸນວ່າ ເມືອບຸນ ແລ້ວກໍ
ແມ່ນລາວຄິດຈັ່ງເມືອບຸນແຮງຈັກເນາະ.
ເອື້ອຍໝວຍຈາດເອົາ ຈາດເອົາແລ້ວນອນອີກບັດນະ.
ໂອ້ ເນາະ ບັດນີ້ກໍຖືວ່າຖ້າວ່າເຫັນລາວເປັນອີກ ປຸກເອົາເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ຢ້ານ ເອົາເນາະ ຄຳວ່າເລື່ອງແບບແນວບໍ່ດີ ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເລີຍ ຢ້ານໄຫຼໄປເລີຍຫັ້ນນະ.
ແມ່ນນະ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາກັນໄວ້ ເຮົາກໍປຸກໄວ້ກ່ອນເນາະ. ແມ່ນນະ.
ເບິ່ງວ່າແຮ່ງດີລະ ຮ້ອງບໍ່ໄດ້ກໍຍຶດຊະເວີຍ. ຄືນນີ້ຂ້ອຍກໍຄິດຢ້ານແລ້ວ ຂ້ອຍຢ້ານຜີຫຼອກ.
ຢ້ານສາວເຕ້ຍກໍພໍແລ້ວບໍ່ <laughs> ຈັກແມ່ນເວົ້າອີສັງເນາະ.
ແມ່ນລະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍນັ່ງຖ້າທາງສາວເຕ້ຍເພິ່ນຊື້ເຝີຊື້ໝີ່ມາຝາກກ່ອນເນາະ. ໃສ່ເພິ່ນ ຈັ່ງໃດເພິ່ນໄປຊື້ອັນບີໄທເນາະນ້ອງເນາະ ບີໄທແຕກ ແລ້ວກໍໃຫ້ລາວໄປຊື້ອັນນີ້ມາເລີຍ ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນມານັ່ງກິນເລີຍຢູ່ຕົ້ນໝາກຄໍ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນັ່ງຄອຍເຈົ້າທີ່ຕົ້ນໝາກຄໍ້ ເພງອອກໃໝ່
ເພງ
ແນ່ເນາະ. ທາງປ້າເພິ່ນນີ້ ເພງອັນນ້ອງເຕ້ຍນ້ອງໝວຍນີ້ແມ່ນແຕ່ງໃຫ້ເບິດເລີຍ ບ່າວຕຽງກັບບ່າວອັນນັ້ນກັບບ່າວຕຸນກໍມີ.
ແມ່ນ.
ເພງອອກທຳນອງເດ້ນ້ອງປາ ເພງຂອງບ່າວຕຽງນະ.
ແບບວ່າເພງ ຊື່ເພງກະໂຕຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ຄືວ່າຊື່ເພງນີ້ ບ່າວຕຽງຜູ້ສາວຖິ້ມ.
ເອີ ບ່າວຕຽງຜູ້ສາວຖິ້ມ. ໂອ້ ເນາະ ຄືແຕ່ງໃຫ້ລາວຄັກແທ້ອັນນີ້. ບ່າວຕູນເດ້ສະນ້ອງ?
ບ່າວຕູນນີ້ແບບຫຍັງ ແບບ FC ບໍ່ ແບບ
ວ່າກ່ຽວກັບ
ຊີວິດຂອງລາວ.
ເອີ ກັບ FC ກັບຊີວິດລາວພ້ອມ.
ແມ່ນລະ.
ເນາະ ເອົາໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້ານ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງສາວແວວກັບນ້ອງປາກໍນັ່ງຖ້າກ່ອນເດີເນາະ. ເອົາ ມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພຸ້ນ ເຊຊ້າຍເຊຂວາມາແລ້ວ. ປາທີໂທ
ເບກ ເບກ
ໂອ້ ທີໂທ ໄດ້ເຕັມຄາຣາເບວເລີຍອັນນີ້ເນາະ. ນ້ຳຕົກເບິດບໍ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ມັກໆ ຊັ້ນ.
ຖ້ວຍຍັງໄປເອົາມາເດ້ ໄປແລ້ວເອົາມາເດີຖ້ວຍ.
ມານັ່ງກິນຢູ່ພີ້ເລີຍເຈົ້າກໍໄດ້.
ເອົາຈອກມາພ້ອມ.
ຊື້ໃຫ້ເລີຍຜູ້ລະຖ້ວຍນີ້ ຊື້ເລີຍລະວ່າ ຜູ້ລະຖົງລະວ່າ.
ນ້ຳຕານກັບໄຜພໍກໍເຕີມ.
ເອີ ມີຄົບຊຸດເລີຍຊັ້ນອັນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າເອົາໄປຫຍັງນ້ອງເຕ້ຍເຈົ້ານະ?
ລ່ອນ
ເມລອນຄືກັນ. ໂອ້ ທີໂທ
ເອົາຖ້ວຍມາພີ້
ມານັ່ງກິນນຳກັນພີ້ນາເນາະ.
ບໍ່ ຊິເມືອແປງລົດເລີຍເດ້.
ໂອ້ ນ້ອງລາວຊິເມືອແປງລົດ. ເອົາ ເອົາຊັ້ນເນາະ.
ເຕ້ຍເດ້ເມືອ ໄປ
ເມືອແປງລົດເລີຍ.
ໄດ້ຊິເຈົ້ານະ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເລີຍ.
ເດ້ນ້ອງປາ ແກະເອົາມາຢູ່ນ້ອງປາ. ເອີ ເອົາເລີຍ ໃຫ້ສອງຖົງໜຶ່ງຕິ.
ໂອເຄ
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ
ມີແຕ່ອີເມລອນເລີຍ
ເມລອນ ກະຖົງປາແດກວະນ້ອງ ຖົງປາແດກສອງຖົງ ສາມຖົງ. ເອີ ເນາະ
ນ້ຳຊຸບກະດູກຄວາຍ
ກະດູກຄວາຍພຸ້ນນະ.
กระดูกควายค่ะ
กระดูกหมู
โอ้ จะได้คือว่าต้มกล้วยต้มงัวบาดนี้
โดยขามัน
โอ้ ขางัวขาควาย โอ้ เราเฮ็ดเป็นถุงสิให้เลย
แม่นละ แยกน้ำแยกตอน
แต่ว่าบ่มีบ่แบบปลาหมึกอีหยังบ่มีเนาะ
บ่ได้ใส่
โอ้ เราบ่ใส่มันแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ ถุงละ 15,000 กีบพี่น้องเอ้ย ก็พอซื้ออยู่เนาะ แต่เรื่องปลาหมึกปลาหยังนี่มันแพง ทางแม่ค้าเพิ่น
ซื้อหลายถุงมาจากหน่อย
ถ้าซื้อหลายถุงอะน้อย
ผมซื้อเทื่อละถุง เทื่อละถุงนี่ก็เกย
เฮ็ดหลายบ่
หลาย
อ้าวเนาะพี่น้อง สร้างว่าแท้ แต่เก่านี่ซื้อหลายถุงยังเฮ็ดหลายให้ลูกค้าแล้วเนาะ ลูกค้าอุดหนุนวะ
ก๋วยเตี๋ยวไปเอาน้ำส้มมา น้ำส้ม ข้อยมักส้มๆ
ส้มๆ หวานๆ ติ
บอกแล้ว
บอกแล้วเอานั่นมาให้แม่จอกอะน้องปลา
บอกแล้ว
โอ้ ย่านว่าลืมเนาะ อันนี้ก็เครื่องเทศเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้ำคือหลายแท้ น้ำหยังอันนี้
น้ำส้ม
โอ้ น้ำส้ม
ปนกับน้ำเพียง น้ำเพียง
น้ำมะเขือเทศนะ
แม่น
โอ้ มะเขือเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำซุปเพิ่นกะ โอ้ย เฮ็ดได้กว่าน้ำโอวัลตินอันนี้เนาะ
ขุ่นคักอีหลี
เออ คือน้ำปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ย คือน้ำกาแฟนม คือว่าซุอย่าง โอ้ แต่คือมื้อนี้กะแม่นมื้อบุญบ้านดงเห็นเนาะ บุญบั้งไฟ ระวังบั้งไฟตกถืกเด้น้องเอ้ย
จักสิได้ไปหรือบ่แล้ว ข้อยอยากไปอยู่แหละข้อย
อยากไปอยู่เนาะ โดนๆ มีเทื่อหนึ่ง ปีละครั้งพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ 2-3 ปีครั้งหนึ่ง
ทางนี้บ้านข้อยบ่มีซ้ำ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าน้องเตี้ยเพิ่นมาซะก่อนเด้อเนาะพี่น้อง นี่กะมื้อนี้เฮาพากันนั่งกินข้าวเปียกกินเมลอนเนาะมื้อนี้ โอ้โธ่ น้องเตี้ยก็จัดมาแล้ว ทั้งถ้วยทั้งชามพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาน้องปลาจัดแจงเฮาบาดนี้ เออ ให้น้องเตี้ยเพิ่น
มา เจ้าบ่ได้กิน บอกคือเห็นถ้วยสองใบหนึ่ง
เอาแล้วคือมาได้สองใบ
เออ สาม
โอ้ยเนาะ กำลังสิฮ้ายลาวน้องปลาเอ้ย เอามาถืกอยู่
คักแท้วะ
เนาะ กรองน้ำออกก่อนนี่ กรองน้ำออกก่อน นั่งกินเมลอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เมลอน ริมทุ่งนา
แคมป่า
แคมป่าแคมดอน น้ำตกน้ำเต็กพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านน้องปลาพู้น น้ำตกก็ได้ <laughs> ตั้งแต่อยู่หลวงพระบางมาฮอดบ้านน้องปลา เออเนาะ ถือว่าลาวก็เฮ็ดหลายเติบอยู่ มันน่ะคือน้อยเด้ มันเป็นร่อนเด้ มันเส้นบ่ใหญ่เด้ อึบ โอ้ย เพิ่นใส่น้ำเต็มถ้วยเลยน้องปลาเอ้ย
เต็มแน่
น้องปลาอิ่มบ่น้องปลานี่
อิ่มอยู่
อายุฉันเนาะ มื้อนั้นเฮ็ดว่ามีสี่ห่อพู้นมื้อน่ะ ยัดจนบ่อยากลงบ่น้องปลา
ยัดเกือบบ่ลง
<laughs> เพิ่นจะว่า โอ้ ท้องน้องปลาว่ากินอิ่มคักอีหลี เออเนาะ
มีหลายคนได้บอกว่าต้องกินอิ่มคักว่ากินพอดีแซ่บแล้วพอเยอะ
เพราะว่ายังมันเน่นท้องมันสิอยู่ยากเยันกระเพาะ พึ่งเนาะน้อง
เลย
อึบอึบอึบ
จอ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  อะจอเลย พูดเดี๋ยวภาษาแปลกๆ
เต็มเลย ที่โทษเต็มถ้วยคักปันยังบ่ได้น้อยเด้อสันอันนี้
พอดีๆเด้อหมดจืดได้
ระวังหมดจื้อได้เนาะพากันมานั่งมานอนอยู่นี่ อ้ายท้องฟ้าสว่างแล้วตอนแรกนึกว่าฟ้าสิฝนฟ้าสิตกเนาะ พี่น้องเอ้ย
ตกวันนี้ แข่งผลไปเอาแกงมาใหม่
แกงผลแบบแกงหน่อไม้อยู่ใส่อีก
ในเพื่อนนะบ่าวยาแกง
มายาวแล้วแกงหน่อไม้อีก
เลย
โอ้เอาใส่ถ้วยใส่บวงเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะบาดนี้ เอาเนาะตอนนี้กาพากันนั่งแกะนั่งง่ายอยู่พี่น้องเลยเนาะ กินมี่กินเฟอ สิ่งที่ขาดบ่ได้น้องปลาจัดน้ำเขียวน้องปลาแล้วว่ะ เย็นๆเนาะยามอากาศร้อนๆพี่น้องเลยนั่งตั้งไว้ดีเนาะ
ซีมบ่งบ่ปรุงก่อน
ซีแบบบ่ปรุงเลย
จะเป็นโหลดใด
อึ๊บน้องปลาเก็บเต็มถ้วยเลย อยู่ได้อันแนวปรุงเขาอยู่ที่เบิดเนาะน้องปลามักสมแล้วว่ะ
หมักส้มค่ะ บ่ส้มตีตาสักเสียเขียวเลย
สมบาน น้ำตาลเนาะโอ้ยอีปีได้นี่
เอาตัวใดเอื้อยแวว
คำหล่ำอยู่อีปีตัวใดก็ได้เนาะ น้ำส้มน้ำหวานแต่ละคนมาว่านี่ เออเนาะ
กินแบบบ่ปรุงมัน
กินแบบบ่ปรุงเลยเบิ่งน้ำกับสีสันเป็นแต่นัวทำเนาะ กินแข่งกันว่าใครสิเบิดก่อนกันเฮา
บ่ให้เอื้อยเตี้ยดอก
เข่งเข่ง นัวแล้วเนาะมันปรุงน้ำส้มๆเค็มกัน
น้ำนี่ก็บันทึกหล่นเลยเลยใส่น้ำ
น้องปลาได้ไปเอาน้ำส้มน้ำบานใช่ป่ะน้องปลา
ใส่แล้ว
แม่งมักสมบ่น้อง
หนักอยู่
สีโทเนาะ
ไม่ใส่ร้ายได้สักเดียวที่มันหล่นถ้วย
<laughs> มันทนได้เนาะ ระวังตั้งเมียงให้
บ่คือมีซ้ำได้ ใส่ซ้ำหมัดเองบ่นี่
อ๋อต้องใส่ ซ้ำเลยบ่นี่
อะไรก็รุ่นเองนั่นแหละ คือหมัดแบบนี้วะ
ไม่ใส่ลายดอกเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวโพด
เปรี้ยวกระโทษเขาเตี้ยได้ก็อยากเอามาลาย
ลายก็ใช้มือน่ะน้ำเด้เฮาได้ใช้แนวอื่นเนาะเวลาต้มมีต้มหยังเขาใส่เด้ เติมรสชาติ
สำหรับขาดบ่ได้ ต้องผูกมานำ
โอ้ยเนาะ
คือน้ำตาลนั่นนี่คือมี
มา
มันบหวานพอ
เอาใส่เข้าไปเลยอย่าให้ขาดเอาน้องปลา
บ่
หวานหวานสุ่มๆ
มักหวาน มักส้ม
มักสมแต่บ่มักหวาน
บ่สมรุ่นเค้กแขวพละอย่าง
สมก็เครียดเขียวเลย
โดย
โคตรแท้เนาะทั้งสมทั้งหวาน ขออนุญาตนั่งคัตมาเด้อพี่น้องเนาะ กินสบาย ปีปี้นี่บ่แค่บ่ไผสิกินปีปี้
บ่
น้องปลามากบ่ แต่ก็บ่มักคือกัน
ยันคือไผมาก
มันอีปี้มันอยากแกงเลยอีปี้แกง
บ้า ก็
โอ้ยบุญวาสนาน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะได้ไม่ถูกก็ได้ไม่ถูกแม่งพี่น้องเอ้ยดำขี้หลีอยู่ โอ้ย
บุญสเตียนหน่อยอะนะ
บุญวาสนาพี่น้อง
อย่า
โอ้ยใส่งานไปเลยเนาะนั่นไหนก็ยานั่นไหนมันดูมัน โทษเนาะ
บุญน้องหน่อยเลยได้แค่ไม่ถูกค่า
โอ้ที่โทษเนาะ เสียบพี่น้องเลย เสียบไปเนาะ
หวานพอละ
มาแล้วเอาพี่น้องจีได้สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวจบก่อนเนาะพี่น้องไว้ต่อกันคลิปสองคลิปอีกคลิปหนึงสิกินแข่งกัน3คนไผเบิด
หวาน
ก่อนกันเนาะ มีหรือว่าเป็นเมลอนเนาะ ล่อนหรือว่าของเส้นวุ้นบ่อยู่ไทย
เมนวุ้น
เส้นวุ้นเนาะพี่น้องเนาะวุ้นเส้นเนาะพูละถ้วยเต็มถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย ว่าไผสิกินเบิดไว้ก่อนกันเนาะ อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ เอาละพี่น้องจิได้กับขาแม่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้เนาะและเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
สบายดี